ใช่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ
มันจะปักไว้ของหนูเลย
วันนี้ผมอยู่ในเกม
แต่ว่ามัน
เกม Roblox map
มันไม่รู้หมดยัง มันไม่อยู่
ทหารนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นนะ โอเคส่วน map Toilet Tower Defense เดี๋ยวผมค่อยเล่นนะ
เอาทิ้งไว้ไหน ดึงทิ้งไว้เหรอ
โอเคไปเล่นกันเลย นี่เขาให้ซื้ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ได้เงินหนึ่งบาทต่อหนึ่งวิ
หนูน่าจะรีบทิ้งไปแล้วมั้ง
เมื่อเมื่อไหร่จะรวยวะ
มันดูในถุงเขาดีถุงนู้นอะถุง
สองบาท
นู้นอะ อาจจะดูไม่ได้มัน
ราคามันจะเริ่มแพงขึ้นจริงด้วย
อยู่เจอหนูกินอะไร
ฮะ ฮะ เดี๋ยวมันข้ามมายี่สิบห้าบาทได้ไง
เจอไหม
ทำไมเขาแพ้ง่าย
ราคาแม่งแพงว่ะเพื่อนๆ
ไม่รู้อะเหมือนเปลี่ยนมั้ง
แพงมากเลย
หรือมันอัปเกรดใหม่ แต่ก่อนไม่ใช่ยี่ห้อนี้มันจะเป็นแบบ
หนึ่งบาทหนึ่งบาทเอง
ลึกๆอะ แต่หนูไม่เคยมาม่าเลยนะแต่ว่า
ทำแพงสองบาท ยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้อหนูบอกว่า
ห้าสิบบาทอะ
เขาเขียนได้บอกว่าหนูกินอ๋อ
แพง แพงอะ
หนูหมดยัง
แล้วก็ปล่อยกองทัพเราไปเลย มีแค่สองคนเนี่ยนะ เออ
หมดอายุ
ไปต่อสู้กับมันหน่อย
อุ้ยหมดแล้ว
ยี่สิบห้าบาทสร้างอะไรได้บ้าง ว้าว
ยี่ห้อมีคนละยี่ห้อ
ห้าสิบ ทำไมราคามันข้ามกระโดดจัง ทุกคนว่าไหม ราคามันข้าม
เหมือนแพ้อะไรวะ
แพงเกิน
ยังไม่ มันมันสั่งอะตอนค้นหาชื่อยาย
ไม่ใช่ถุงยาก้อนนี้
มันไม่เจอ เดี๋ยว
แพงมากอะ ดูดิ
อืมไม่ใช่ถุงนี้ ยาแก้แพ้
ยาอันเดอร์เดอะคือยาอะไร
นี่ไงโรงพยาบาล
ยาแก้แพ้
แพ้อะไรก็ไม่รู้
เอิ่ม
โอเค
แต่มันหาจากอะไรอะ
นี่ไง
มีคนยึดอะไรเนี่ย
แพ้อะไรก็ไม่รู้
กันเนอร์
ก็บอกว่ามาจากโรงพยาบาล
ชื่อโคตรดีเลยท่านผู้ชม
น่าจะเทอันเดิมแหละ น่าจะดีกว่า
มันแพ้อะไรนี่แพ้คันทั้งตัวเลย
วันนี้หนูก็คัน
แพ้ฝุ่นหรือเปล่า
แต่ว่าหนูคันเป็นเหมือนยุงกัดกระไรตุ่ม
เนี่ยท้ายทอยนี่แดง
เอา ไหน
เนี่ย
แดง มันแดง แต่วันนี้หนูนั่งเกาแขน ก็ยุงคงกัดแหละไม่เป็นไรแบบ แล้วหนูไม่ได้ทายากันยุง มันก็เลยกัด เลยนั่งเกาไป
ตายไปน่ะ
แต่มัน
ไงว่าเลย ท่านผู้ชมมันตายอ่ะ
เกิดจากการผสมระหว่างสองกลุ่ม
โถ่เอ้ย
แบบ
ชี้ทำบ้องเลย
เป็นโรคผู้สงสัยและกัน
โง่
และ นั่งสืบเป็นยาเพื่อให้ความสม่ำเสมอ
ผมจะไม่ทำตามคำสั่ง นะ มันมั่ว นะ ผมไม่ทำ ก็ไม่เห็นจะเป็นไร
โทรศัพท์เราอยู่ไหน
เลย นะ
ไม่ได้ไปไหนมาเลย
อัปเกรด ฮะ
ก็ไปดูไฟล์ออกอืม
อืม
ไฟล์ของไฟล์ส่งรูปแปะรูปภาพ ส่งมาเป็นไฟล์แบบไม่ใช่น้ำมูกอีก น้ำเปอร์เซ็นต์
ทำผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะ คือมันเพลินมาก
ดาวน์โหลด
เกมเนี้ย
ยาว
แม่งเพลินอะ ท่านผู้ชมมาเล่นนะจะรู้สึก เพลินเหมือนผมอะ
มาหลบไปข้าเลย
มันเพลินจริงนะท่านผู้ชมไปโหลดมาเล่นได้
เอือเอือเอือ
โอ้ อืม ไอ้แต้มมันเพิ่มแล้วเหรอ กี่แต้มบัก วะ คืออะไรวะ โคตรเท่อะ ทหาร เราคือทหาร ออกดิ ท่านผู้ชมมันเอาออกไม่ได้วะ ต้องกะระยะเอาอะ โอเค แต่แล้วท่านผู้ชม นี่นะเราเปลี่ยนพวกกรพันธมิตร ให้แหละ โอเคทหารพร้อมแล้วไปลุย นะ โอ้ย ทำไมใช้เยอะจังวะ
รอสักครู่
ลดไปแล้วนะ
อ่าไม่ใช่แล้วนะคะ สปีชีส์ใหม่ ยังแตกแขนงยาวเลยเชียว นี่ก็แตกนิดเดียว
โล่ กันเนอร์โล่อะ
ไหนได้แตกเรือ
อ่ะมา
เออถ้าเอาสีชมพูกับสีส้มมาเขียน
เป็น โล่กำบังให้ที
โอเคไม่เขียน แกมันส่งอะไรให้กู
นี่นะ หนึ่งร้อยแล้วเราก็นี่ ยางพารา เต็มไปหมดเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร
เออเขียน
เมื่อเราจะเอาอันห้าร้อยนะ ต้องรอนะเนี่ย
มันก็
ร้อยก็หนึ่งร้อยแต้ม
อีเชี่ยมันยังหายอยู่กูก็เชื่อไม่แปลก
อ๋อ ฮะ
เอามันตีง่าย
คนถือโล่ต้องอยู่หน้าสิ ให้ลกถังไปแล้ว เอ่อ ผมจะเอาอันแพงๆหน่อยอะ แสงคนหาย รถรูดเสือใจเหรอ เพราะว่าคันนี้แหละน่าจะดีสุด
โอเค ยังไม่เขียน
อ้าวสวยเลยเฮ้ยดีว่ะดี อืม
โอเค
อ่ามันน่าจะดีอยู่
ใช่ มันช่างมัน คือถ้ามันจะเอาไป
แบบมือที่ปัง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 
ก็อยากเขียน อะไร
นะ
ก็แบบ
ห้าร้อยฮะ ทำไมรถมันขึ้นราคาแพงจังวะท่านผู้ชม ไม่เข้าใจเลย แพงมาก เอาไปดูสถานที่เหตุการณ์ไหน มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่นั่งเหรอ อืมตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าสีขาวอ่อนมาก
จัดการมัน
มันต้องเป็นที่
ยิงเลยยิงเลย
ที่ที่
เปลี่ยนก่อน
ดูใช้ได้
เอ้า ยานมหานะมันมีอันเดียวเหรอ การยิงมาเลย
ก็ใช้ได้นะใช้ได้ค่ะใช่
ยิงยิง
คืออันนี้คือตอนที่แบบฉบับกันใช่ไหม ว่ามันดีต้องขอบคุณ
โอ้
ใช่ไงบอกมันดี แล้วก็คือแบบ
ยิงปืน
มาหนึ่งตัวแน่นอนมันต้องได้ดีกว่า กับไอ้ที่
รถมาแล้ว รถมาแล้ว
แพ็ค กองเบลเลอร์มึงแล้วก็
เฮ้ย ยิงดิเฮ้ย
แล้วก็แพ็คแบบบิงโกอะแก คือบิงโกอะจะได้ตัวใหญ่ แต่กว่าจะบินได้มันอีกนานไง แล้วคือแบบแพ็คมันยังได้ของ
โอ้ยหนอ
เหตุผลว่าทำไมคนโดนบิงโกไปเป็นร้อยเป็น
บักหนอ นะท่านผู้ชมมันมัน
แล้วคิดดูตอนนี้ฉันเก็บเงินได้
ทำไมมันหัวแตกขนาดนี้
น่าจะบิงโกแกน่าจะหมดไป
รับไม่ได้ รับไม่ได้
หรอเกือบหนึ่งพันแล้วมั้ง
นี่
เออเกือบหนึ่งพันแล้ว
เรารับไม่ได้
เออเหมือนว่าแบบมาแรง น่าจะหนึ่งพันแล้วแหละ ไม่เสีย ของเธอ
กับการที่ต้องมาแพ้แบบนี้
สิ่งของก็ไม่เยอะ ขายก็ ไม่ใช่ วัน สิบห้าสิบครึ่ง ปีหน้าปีหน้ามี
นี่นะ
ใช่ไหม
แล้วก็
แล้ว
เล่นไปเรื่อยๆนะ
เอาสิบสองให้ตัวเองแล้วพอเราไม่
อันนี้สิบสี่นาทีแล้ว
เลยคุยรู้เรื่องอะไรว่าของ
เออผมยังเพลินอยู่เลย ท่านผู้ชมเพลินเหมือนผมไหม
อืม แล้วก็ได้ของอีกเยอะเรื่องหนึ่งมา อืม ใช้แค่จบมาก้าแหละจะติดเต็มแล้วอะ
เติม
ตัว
หนึ่งพันแต้มเลยแล้วกัน
เธอจะขายทอง แบบมันไม่ใส่
สองพันอะ
ไม่ไม่ใส่สักที
ลบ
ทีเลย
ถังแสงอ่ะ รถถังท่านผู้ชมรถถัง มาแล้ว
อืม ต้องแบบอืม มันจะได้เสร็จ อืม
ว้าว เราน่าจะแข็งแกร่งอยู่ เรามีรถถังแล้วนะ ไม่เข้าใจตรงที่ว่ามันแพงจังเลยครับท่านผู้ชม โคตรแพงอ่ะท่านผู้ชม ไอเนี่ย ผมจะซื้อแม่งโคตรแพงเลย นะ ท่านผู้ชมอาจจะเบื่อหน่อยนะ ดีผมพากไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เหนื่อย มาก ไอ้ฮาร์วี่หนูมันผมยัง ยังไม่ได้สปอยเลยเอ๊ะ
สี่สี่
เออ ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อย นี่ไงว่าเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่การที่
ฮะ ท่านผู้ชม
โอ้ไม่แน่ใจ
แปลกๆแฮะ เขาผิดอันปะเนี่ยทำไมมันเยอะจังวะ
โอ้
แพงจากเลย
โอเค
โคตรแพงอะ นูบเหรอ เอาโล่มาอีก โล่นูบ เราจะทำให้มันเป็นโล่ประมาณนี้ นี่ ครับ กองทัพหนึ่งอะ ทำไมมันเยอะจังอะ
อืม
รถถังนี่ เออ เออเออเออ เงินเราพอแล้วนะ แต่ว่าเหลือ เหลือแค่ อาร์ พี นะ ประสบการณ์นั่นเอง น่าจะประสบการณ์แหละ ยังไม่เต็มนะ คุณผู้ชมก็รอก่อน โอเคเต็มละ เราได้ละ โอ้ my god โอ้ ไม่น่ามาเลย โอ้ โอ้ท่านผู้ชม เออฮะนะต่อต้านขีปนาวุธคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ สักอ่ะ อันหนึ่ง เออ ไปเปล่านั้นก่อน เอ้า ทำไมมันแพงจังนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ปกติมันไม่ได้แพงขนาดนี้มั้งนะ รถถัง โอ้ยกันเนอร์รถถังอะ โอ้ เยอะเยอะเยอะ ทหารนะ ทหาร น้อยแฮะ รถอะ สองร้อยสามสิบเอง รถคันนั้นนะ พาหนะป้องกันทางอากาศ เอ่อ ก็เท่าเท่ากับไอ้นี่ บึ้นรถถังมาแล้ว จัดการมัน พวก หนึ่งแสน โอ้ย แค่นี้เองเหรอ สวย การเครื่องบินมัน ดีมาก พันธมิตรเหรอ โอเคท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ หวานปากหวานคอนะ มาเล่นอย่างเงี้ย โอเค
ดีเจ
สำหรับคลิป
ใจ
ในวันนี้ก็ขอกราบเพียงเท่านี้นะ กราบลาเพียงเท่านี้ ฝากกดสิบ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจ การทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ผมไปแล้ว บ๊ายบาย ลาจุ๊บ